จริงหรือมั่วเกี่ยวกับน้ำยาบ้วนปากไปฟังกันครับ น้ำยาบ้วนปากสามารถช่วยลดกลิ่นปากชั่วคราวได้ อันนี้จริงครับ โดยเฉพาะถ้ามีสารระงับกลิ่นหรือว่าฆ่าเชื้อ แต่ว่าสาเหตุหลักของกลิ่นปากต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ เช่นโรคเหงือก ลิ้นไม่สะอาด หรือว่าฟันผุ ช่วยลดการสะสมของจุลินทรีย์ที่หลงเหลือในช่องปาก อันนี้ก็จริงอีกนะครับ โดยเฉพาะน้ำยาบ้วนปากที่มีสารออกฤทธิ์เช่น คลอเฮกซิดีน CPC หรือว่า Essential Oil สามารถลดแบคทีเรียกลุ่มหลักในช่องปากได้จริงนะครับ ฟลูออไรด์ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของฟัน อันนี้ก็จริงแน่นอนเลยครับ ฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุ แล้วก็เสริมการคืนแร่ธาตุให้กับเคลือบฟัน โดยเฉพาะในกลุ่มที่เสี่ยงฟันผุ จะใช้ระหว่างวัน หรือว่าก่อนนอนก็ได้ครับ ความเชื่อ เชื่อว่าสามารถทดแทนการแปรงฟันได้ อันนี้ขอย้ำเลยนะครับว่าไม่จริง แม้ว่าจะมีส่วนถูกในแง่เสริม แต่ขอเน้นว่าไม่สามารถทดแทนการแปรงฟันแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันได้ครับ เชื่อว่าการใช้น้ำยาบ้วนปากมากเกินไปไม่เป็นอันตราย อันนี้ก็ไม่จริงนะครับ การใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในระยะยาว หรือว่าบ่อยเกินไป อาจทำให้ปากแห้ง หรือว่าระคายเคือง โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีภาวะปากแห้งอยู่แล้ว แล้วก็บางคนอาจแพ้สารบางชนิด เช่น CPC หรือว่าสารแต่งกลิ่นครับ เชื่อว่าช่วยขจัดหินปูนได้ อันนี้ก็ใช่ครับ แต่ว่าใช่แค่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าน้ำยาบ้วนปากช่วยลดปริมาณและการสะสมของจุลินทรีย์ อันเป็นสาเหตุของคราบพลัคได้ แต่ไม่สามารถขจัดหินปูนได้นะครับ อันนี้ต้องปรึกษาทันตแพทย์เท่านั้นครับ แล้วเราจะเลือกใช้ให้เหมาะสมยังไงดี ถ้าต้องการลดจุลินทรีย์ แบคทีเรียแล้วก็กลิ่นปาก ให้ใช้น้ำยาบ้วนปากกลุ่ม Essential Oil หรือว่า CPC เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ถ้ามีปัญหาเหงือกอักเสบหรือว่าเพิ่งผ่านการรักษาในช่องปาก ทันตแพทย์อาจพิจารณาให้ใช้คลอเฮกซิดีน mouthwash แต่ว่าควรใช้ในระยะเวลาสั้นๆ ไม่เกิน 2 สัปดาห์ ภายใต้คำแนะนำของทันตแพทย์ครับ รู้ความจริงกันแล้ว อย่าลืมรับทราบ แล้วก็ปฏิบัติตามกันด้วยนะครับ